โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อตอนนี้ก็มาพบพ่อน้องแหล่ตอนแรงๆแล้วพี่น้อง มาบัดนี้มาซอยกันคนบล็อกเขาไปไว้อยู่ในเนาะพี่น้องเพราะว่าในนี่มันเป็นทางมันบ่แม่นดินแม่เฒ่าเนาะพี่น้องก็เลย ยับเขาไปใน เขาไปกองไว้อยู่ในพี่น้องเอ้ยโดยซอยกันสามคนมื้อนี้กะ สบายดีเด้อ
เออสบายดีเมื่อยแป๊บหนึงพี่น้องอากาศแดด
กับ แมนทางไอ้เก่งเพิ่นแป้งอยู่ในเนาะ
แปลงขาไป
ดีทางเฮากะ
ยังหลาย
ยกเข้าไปให้
คนมาจะซอยกัน
โอเคโอเคเลยเนาะ
มอเตอร์ไซค์ห้างเลย
ตำบิดอันคนแรกๆเพียงพี่เนาะ
แม่นประมาณนี้เลย ลายประมาณ100ป้ายอยู่ได้พี่น้องลายอยู่ไหน เรือเพิ่นเห็ด
คนไปคนมาก็เบิดไปเบิดไปแบบ
แม่น ไปใส่น่ะ เออเสียไปเห็ดข้างนั่น จ้าขอบใจหลายๆที่เป็นห่วงรถ
รออยู่เว้ย ก็พ่อว่าเขาบอกว่าหยิบหนาฮะ
เบิ่ง
คุณเอาสามก้อนมานะ
ว่าบัตรสองบัตรสามสี่
อย่าย่อลายอย่าย่อลาย มันหนักมันหนัก
นะเอลิเนี่ย
อึ๊บ
ป้าด
งามเลยเนาะ จัดไปจัดมากันเลย
คือจัดเบิดนี่แหละ กินกับคนละที่คนละทางเลย
ย่อเข้าไปแล้วแปลงใหม่อีกเนาะมัน บางเถื่อก็สามก้อนบางเถื่อก็สองก้อนนี่
หนักเลย
ยับเข้าไปในหน่อยหนึ่งเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น
แม่นเข้าไป
มันอยู่ใกล้บ่อนเพิ่นเฮ็ดหมายความว่าเพิ่นสิมาลงไพ่นี่แหละ เกะกะเพิ่น
ยับทง ใส่เลยเนาะ ยังแถวหนึ่งแบบนี้ มื้อนี้เป็นแดดแดดแล้วก็ ทุกคนสิตกนี่แหละ เป็นแนวใดอันนี้เนาะ
เหลือมาคนเดียว เอาสองก็ได้ถือว่าสองจังบ่นะ
เราผิดแล้วเนาะ
นี่แหละ
ใส่กันคนสี่คน ไปว่าสามคน
สี่คนค่ะ
เด้
สี่หรือบ่ สาม
เอาซอยกันเนาะ
สามคนเขาสี่คน
หาแล้ว เออสาม
โอ้ยเอาสี่คนมาใส่ไป
คนไปคนมาแล้วก็ลืมหมดคนเนาะ
คนไปคนมาแล้วลืมคน
สี่คนคนละ อ้าวเรียน มันคือจำไหมอ่ะ
ที่ว่ามีอีกคนหนึ่งนะข่อยบอกอ้าวลืมอัน นับว่าตัวเองสองคนทำไมเป็นอย่างนี้ เฮ้ยเนาะ
เจ็บแอว
มันโยนหลายคน
เจ็บแอว
ตัวนี้ยังสิแป้งอยู่บ่นี่
แล้วแต่ อยู่แล้วก็ปะ หน้า
หนายังแป้งไหมใช่ไหม เอาไปตามมือ
ได้แล้วมันก็หนึ่ง
พอแต่บัวหายอยู่ใกล้ดินเพิ่นพอแล้ว
เหลือสองก้อนสุดท้ายเนาะ
เบิดละ
เบิดแล้วบาดนี้
เก่งครับวะ
เก่งจังมือชมเชยตัวเอง
มือเลย แล้วแล้วบัดนี้
เรียบร้อยแล้วเนาะ
มันจะมีทางกว้างอันนี้ทางหา
แม่น
นี่ก็บอกเอาไว้
จัดแจงทางไอ้เก่งเพิ่นกะ แปลงอยู่ทางใน
โอ้เขียด
เห็นอยู่แล้วบ่ โอ้ย มีหลายคนบ่
แปลงงามเลยบัดนี้ แบบนี้เราบ่ล่มเนาะพอดี
บ่ได้สักอย่างเอ้ย มาแล้ว
อ่ะแล้ว เฮียงละเฮียงละ
พอดีแล้วเนาะสำนี้
แล้วแล้วแล้ว แล้วแล้ว
ตบมือ <laughs> แล้วแล้วบัดนี้
ยังไม่ได้จบคลิปเลยครับ
อากาศมืดมืด แม่เฒ่าก็มาเบิ่งแล้วบัดนี้อัน คนแล้วแหละแม่เฒ่าเอ้ย
เจ้าโย
สบายดีแล้วแม่เฒ่า
สบายดีไม่เท่าโยว่านี่จิบแนว
บ่ย่อกับยาชอยอแล้วเลย
หากระได หากระไดแถวนี่
<laughs>
ที่เจ็บแอว
พอดีแล้วสำนี้ ไว้อยู่นี่แหละ
ไว้นี่นะ
จ้องไพศาลนั่นนะ
จักดองมาที่ไปอยู่เฮ้ย
กั้งได้อยู่ได้หายังดีอยู่
ยังดีเดียวมันจะไม่ร้อน
จ้องน้อย แต่ว่ามันจะขาดเนาะเป็นหูอยู่ค่ะ
เฮ้ยโป๊ะหิน
ปวกกินวะ
โป๊ะกินอยู่
ทางนั้นเพิ่นก็ดึงไผ่หยังเนาะ ที่ไหนเพิ่นก็มานั้นทางนี้แหละ
แล้วก็ดึงมาเข้าที่นั่น
แม่น
พอดีย่อออกกวิดขึ้นเลย
ดีเพิ่นก็เข้าไฟสะดวกสบายเพราะว่า ตอนตะบิดหันกองไว้อยู่นอกเนาะเพิ่น มากับเพิ่นมันก็สิเกะกะเพิ่นแหละ เอาคือเอาออกบัดนี้
มันหลับหน้า ของเขาผัก
ลม
ผักที่นังบัด
ฝนมาเถื่อหนึ่งเลยเศร้าอีก
สองเถื่อแล้ว
ไปใส่แม่เฒ่านี่สองเถื่อบ่
สองล่ะ
ฮะ เพิ่นใส่แล้วก็งาม อยู่เทิงหลังคาเพิ่นก็ใส่แผ่นเสื้อราเนาะพี่น้องทั้งเทิงหลังคาพุ่นแหละงามแล้วบัดนี้ เฮือนแม่ตู้เพิ่นภาพมาบัดนี้ผู้มืดอีหลีรอพี่น้องบัดนี้สิไปส่งแม่เฒ่าแล้วเพราะว่าค่ำเลย ยันฝนตกห้ำ
โอเคโอเค
เอาเก็บเครื่องแม่เฒ่า เอากระตกกระตาก่อนเนาะ มาส่งแม่เฒ่าก่อนพี่น้องเอ้ย ฝนตกเช้าสองสามเถื่อแล้วเนาะแม่เฒ่า
เยอะกว่าทุกได้เยอะแล้วเนาะ
เด้ ทางสร้างเพิ่นเฮ็ดกะเพิ่นก็พักผ่อนแล้วค่ำแล้วตอนนี้ก็เนาะ
แม่
เพิ่นใส่แผ่น เซอร่าทั้ง เทิงหลังคาพุ่นแหละ สมมุติว่าเมื่อนี่ยังได้นึ่งข้าวอยู่บ่แม่เฒ่าหรือว่า ภายหน้าเพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นก็นึ่งถ่าเจ้าบ่
โอ้มันเป็นท่าเลย
เมื่อพอดีอันกินข้าวบ่หรือว่าเฮ็ดกิน
โอ้ยคันนี้จะให้กินมื้อนี้ยันมื้อนี้ให้กินแล้ว
เออ
คืนนี้เฮอชิ้นชำนี้นะ โอเคที่พักมื้อนี้ใช่แล้ว
ไปบัดนี้เนาะสิไปส่งแม่เฒ่าก่อนพี่น้องเอ้ยค่ำมืดมาเลย
ทำ เยอะยันมีผืนไม่ผา
แม่น ทางสร้างเพิ่นก็
จ้ะ
เน่งเพียกไว้แทกไว้เนาะ เพิ่นหาแนวมาขีดไว้ ไป ค่ำแล้วเมื่อส่งแม่เฒ่ามื้อนี้ก็ สอยกันคนบอกเขามา
เอ้ย
จังบ่เกะกะเวลาเพิ่นมาลงไพ่นี่แหละ เพิ่นมาใส่สายไฟ
ไป
ไปถ่าเด้อ
ไปช้า
อ่ะมาส่งแม่เฒ่าก่อนพี่น้องเอ้ยไปเจอกันอยู่เตาถ่านพุ่นแหละบัดนี้โดยมาบัดนี้ก็มาฮอดเตาถ่านแล้วบัดนี้มาส่งแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้ว <laughs> คะแนนพ้นบ่ตรงห้ามนำทางเนาะแม่เฒ่า
ให้ ดู มือเลย
มื้อใดก็คึมๆอยู่พ้นสิตกนะยามแลงมาแล้วกะ
เยอะมือเลยไม่ตัก
ว่าอยู่พุ่นก็ว่าสิล้างถ้วยได้บ่แล้ว น้ำบ่มีซ้ำให้ทางไอวันเพิ่นเป่งก่อน เพราะว่าเฮาก็ใส่ล้างนั่นล้างนี่มันก็เบิดได้น้ำเนาะ มีทางใส่ก็สองทาง
หน้านี่ค่ะ ได้ค่ะ
ทางพ่อเฒ่าเพิ่นก็ขอดถ่านเบิดแล้วบาดนี้ มามื้อนั้นเพิ่นยังงัน ปล่อยให้มันไหม้อยู่พี่น้องมามื้อนี้ ไหม้เบิดแหละถ่านเพิ่นบาดนี้ ขี้หมุนมันนี่ก็ไว้ดังใส่ห้องน้ำเอียงก็ได้เนาะ ไว้ดังก็ได้ ถ่านก็ถ่านงาม
จะปักเองก่อน
ย่างกายมากับปักแล้วเนาะ เธอก็เกาะแล้ว
ก็ เดี๋ยวจะมาถามมันนะมัน
มื้อนี้ก็ไปดินใหม่กะแม่เฒ่าเพิ่นก็บ่ได้หาพื้นเด้อพี่น้องเพราะว่า ทาง FC เพิ่นก็เม่นมาว่าอยากให้แม่เฒ่านะพักผ่อน ยันเมื่อย บ่อยากให้เจ้านะตัดพื้นหลายเพิ่นว่า มื้อใดเมื่อยก็พักผ่อนนำแม่เฒ่าเอ้ย
มือที่วัน
เมื่อยก็บ่เฮ็ด
มาห่อแล้วก็กูนอนเพราะว่า มาห่อแล้วคืนนอนก็รอ
ทางไปแอนนาเพิ่นอยู่บ่น้อ โอ้กกกล้วยเพิ่น กกกล้วยปะบน ใหญ่สูงอีหลี เว้าต้นกล้วยแหละ ใหญ่อีหลีว่ะ
โลกนะ
ส่งแม่เฒ่าฮอดเฮือนละเด้อพี่น้องบัดนี้ อันนี้ก็แม่นบ่คอกไก่เจ้าแม่เฒ่า มีสองคอกเนาะ
เขาละสองตัว
คอกละสองโตว
สองตัวสามตัว
พื้นก็หาก็ได้รถหนึ่งบ่เป็นหยังดอกแม่เฒ่าเอ้ยคอยหาไปหั่นแหละ
คือจะหาได้รถ
มื้อใดเมื่อยก็บ่ตัดก็ย่าพื้นก็ได้
ก็ได้รถเดียว ได้อีกสองรถก็กองแล้ว
อืม
<laughs> มันไม่ได้
มื้อใดเมื่อยก็บ่ตัด
แล้วใช่ไหม
ถือผ้าสิไปไสบัดนี้
ที่ไปทำ
<laughs>
เอาที่ไปทำ ป่าน้ำคือนั่นพูดลามหอดทีได้
อืม โอ้ หกเนาะแม่เฒ่าเนาะ
โดนกระหกไป
เจ้าบ่ได้ปลูกหยังบ่ หรือว่าปลูกอยู่บ่ ทางสวนแม่ตู้เพิ่นเนาะพี่น้อง มันต้นนี่แหละมันต้นโอ้เฮาเว้าถูกแหละ
มันตุน มันตุน <laughs> มันตุน นี่นะกูจะเอาไปกูน้ำนี้
มายามแลงมาทางหญ้าในสวนอีกบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวปลูกก็ได้ เพิ่งจูก็ยังงูยังแง้วไปละคำ
ยอดมันก็เอาไปลวกกินกับแจ่วอิหยังก็ได้มันต้นก็ได้
โอ้ยนอนเม็ดอะไรดิ
เมื่อแล้วบ่
ไม่ละจ้ะ อันนี้
แต่เกิดใหม่แหละ ต้นกล้วยนี่ก็เจ้าบ่ปลูกเลยนะได้
ผู้ละ ผู้มือเดินฟุก
ใบก็งามๆพี่น้องใบตองก็ได้
เดินชุบเดียวได้กี่ปู
เฮ็ดข้าวต้มขนมนี่สบายแหละ มีใบตองเลย มี3-4ต้นเนาะแม่เฒ่า
ไอ้ที่ต้น มันมีนี่ด้วย โอ้เป็นเม็ดไม่ได้ที่เดินห้านะผู้จะเดินห้า ห้าเดินหก
ตะกี้ในนี่ก็เป็นเตาถ่านเนาะเพิ่นมาเฮ็ดสวนมานี่ ตำบิดก็เป็นเตาถ่านแล้วบ่นี้
ทีนี้เดี๋ยวทาง ทีนี้เราก็บอกจะทางไม่ได้ทางจะเถอะ ป่าเพื่อ
ต้นมัน ใบกล้วยงามๆ ใบตอง คึมๆมื้อนี้กันนะ
ทำมันลงมาแล้วนะ
มักบวบเป็นนี่ก็ได้น้อยแท้ๆพี่น้อง เด้นี่ ยอดมักบวบเด้นี่
มีผู้เอาแล้วเช้านี้
จะเอาไปใส่แกงหน่อไม้นะบ่
เฮ็ดแกงไม้เอาไม่ได้มุกไทยเม็ดอีกก็ยากเลย
เป็นอยู่เนาะ ยังน้อยอยู่เด้ ยอดบักบวบอีหยังก็ได้
ลูกเรา
ผักนางตู้อันนี้ฮะหอมๆ ใส่แกง ใส่แกงปอกแกงปลาแล้วอันนี้ผักนางตู้นี่ อ่ะหาสิเมื่อเลยเด้อแม่เฒ่าเด้อ ค่ำเลยตอนนี้กะ เพิ่นมาแล้วก็เพิ่นกะ ทางหญ้าอีกบัดนี้ ทางอยู่ในสวนเพิ่นนี่แหละ อ่ะพี่น้องเอ้ยจากคลิปนี้ทางน้องแหล่สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาโดยจากคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี